อยู่เฉยดิแม่น่าบังเหรอแม่อ่ะถ่ายร้องว่าถ่ายร้องว่าถ่ายแม่ลูกยอย่างเนาะโอ้ยเฉยเฉยเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกอยู่เฉยผมยาวนะกอึ๊บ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 นิ่ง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 ครับนิ่งครับจะมาจัดการน้องเองกูดฟังแม่อยู่นิ่งนิ่งครับแม่ไปเลยแม่จัดการให้หนูนะ าก็กดไกลมากเลยแป๊ะเนี่ยแม่ดูกดไกลมากก็<อ>จะหันกันมาทำไมอ่ะต้องมาแก้ต้องมาแก้บอกแล้วว่าอย่าตัดเอง ไง้าลืมตัดเองไงนี่ยงตรงนี้ไงต้องแก้เลยไงมั่นใจไปเองไปหน่อยไงไรผู้เล่นเลยที่หลังแยกน้ำโอเค morning สนับสนุนโดย Sun Dust Sun Screen มาบกับทุกเพศทุกวัยใช้ได้ทุกวัน บายบายนน่บนโอ้โหมาสักนะเ,เป็นไงคะสนุกไหมคะเราจะไปไหนกันตัวฮะไปเรื่อยไปเรื่อยตัวจีนวันนี้เป็นตัวจีน ทำไมตาอเอาทำไมแล้วเดี๋ยวแล้วทไมม่คิดม่คิดบอกว่าเรจะถึงไอยังไงแน่ยังไงแน่คนเป็นอะไรครับกุ๊ด แหม่โดนอะไรมาครับจริงๆเบาเฉลิมยฉมอแล้วแล้วเจ็บไหมเจ็บแล้วเลือดออกไหมครับออกออกเยอะไหมเยอะแล้วเลือดเป็นยังไงสีอะไรสีแดง <und> <c oughs> อือ แล้วหายยังแผ่หายยังครับแล้วรับบหายแล้วคราปิีเเอ้ยแล้ครับโอ้ยเต็มเสืจริงๆเลยเด้อโอ้ยไหนโอ้ยหายเร็วเนาะหายเร็วๆนะครับติ ได้หได้หมได้ดูหากฉันบินบินไปได้ดังนกฉันจะบินบินไปในนภา It. Oh yeah. <laughs>